พี่อย่าถ่าย TikTok
เออไม่เอาลง
หนูไปแล้วนะ
ไปกันนะฮะ เราจะเอาขนม ไปให้อาจารย์
เอาละเอาละจะติดมสองไหม เอาละเอาละ พี่จ้าพี่จ้าไออุ่นอย่าไปเซเว่น ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเป็นเวลาอยู่ที่ประมาณจะแปดโมงแล้วนะคะแล้วคือฉันเพิ่งถึงโรงเรียน คือเวลาดารามากแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราไปโรงเรียนกันดีกว่า น้อยอ่ะเขากำลังเข้าแถวกันแล้วค่ะทุกคนเอางี้นะอาแสงจ้ายังทำเวรอยู่เลย แสงจ้า คือกะว่าจะไม่มาละแต่ว่ามามันเหม็นแบ๊วเหม็นแบ๊ว พี่น้ำเร็วเดี๋ยวเราจะไปเขียนอันนี้กันโพสต์อิดติดกระดานกันว่าเราอะรักใครแอบชอบใคร พี่น้ำแอบชอบใคร
ไม่มีค่ะ
พวกคนเรามันก็ต้องเกิดมาแอบชอบนะพี่น้ำถ้าคนเราเกิดมาไม่ชอบใครอะไม่มีหรอก อ่ะพี่น้ำมาดูว่ามีใครเขียนถึงพี่น้ำหรือเปล่าเพราะมีคนแอบชอบพี่น้ำ
ไม่มี
เนี่ย นี่ไงแอบชอบพี่น้ำหกทับสี่ แอบชอบพี่น้ำหกทับสี่ คือพี่น้ำมีคนชอบเยอะนะ
ไม่
เขาเขียนติดว่าแอบชอบพี่น้ำอ่ะ พี่จ้าก็อย่าอันนี้จ้าอย่ามีพิรุธดิว่าจ้า ว่าอันนั้นเป็นโพสต์อิทของจ้า เอาจ้า
กูสาวทำนี่
อะไรอ้าว
คือไปต้องผ่านด้วย
เฮ้ยตื่นเต้นนะวาสนาแสงจ้า อ่ะไปไปโจเซฟ
พี่อย่าถ่าย TikTok
เออไม่เอาลง
หนูไปแล้วนะ
รอดู reaction
ไปกันนะฮะ เราจะเอาขนม ไปให้อาจารย์
ลองดูแล้วกันนะ
อ่ะพี่น้ำว่าจะเป็นยังไง
พี่น้ำเขาจะเขาจะว่าอะไร
น่าจะตื่นเต้นนะ
อืม สวัสดีค่ะ พี่รอดอ เป็นไงเน็ตเชื่อมได้ปะ พี่รอดอโอ้หนูขอโทษหนูขอโทษ
เอาว่าจากกรรม
เออ
วาเลนไทน์เป็นช็อกโกแลตความหมาย
อาจจะเซฟต่อไปเรียนอะไร
เรียนเคอเรียฮะ
เรียนภาษาเกาหลีนะคะภาษาบ้านเกิดอันยังอาเซโย
หมอนได้ยันหนองว่ายา
อ่ะเดี๋ยวนี้พี่แสงจ้ามาสอนนับเลขหนึ่งถึงสิบภาษาเกาหลี
จี โอ จี ซอ ซี กาอาดีดี
เออเออ เฮ้ยถูก
จี
ถูกนะ ถูกไหมโจเซฟแบบเนี้ย
ถูกเกาหลีเหนือเลยนะเนี่ย
ใช่
อืม
อีแกงข้างหน้าคิดว่าสวยมากเหรอ เออไม่ได้สวยเลยนะไอ้ห้าคนข้างหน้า
อย่ามั่นได้ปะ
เออ เย้ทุกคนเรียนเสร็จแล้วนะคะจะบอกเรียนเสร็จไวมากต่อไปเรียนอะไรเค้กเรียนอะไร
ต่อไปไปเรียนกันที่ห้องน้ำ
พี่น้ำหนูไม่อยากเรียนเลยอ่ะ
ก็ต้องเรียนค่ะ
ค่ะพี่น้ำ คือมีน้องเอาอันนี้มาให้ด้วยนะคะนี่
ค่ะ
มันคือรถกระดาษพี่น้ำเคยเห็นไหม
เคย
คือสมัยก่อนเราก็คือจะทำบ่อยนะคะแล้วเราก็ไปเป่า พี่น้ำอย่าเกาะดีมันเหมือนมีคนล้างไว้ย่า
ทำไมอ่ะ
พี่น้ำอย่าเกาะดี
ทำไมหรอ
พี่น้ำมีคนถามว่าถ้าเกิดจบไปแล้วพี่น้ำจะคิดถึงหนูไหม
ไม่มีเพื่อน
เอาพี่น้ำก็ต้องไปหาเพื่อนข้างหน้าไง เอาอาจารย์ไหนบอกอาจารย์ไม่อยู่ ก็อาจารย์บอกหนูในห้องอะ
ก็เจออาจารย์เมื่อเช้า
มัว ยังไงยังไงอาจารย์
ร้อย
เอาละเอาละจะติดมสองไหม เอาละเอาละ
พันสองร้อย ใช้ใหม่ reduce ลดการใช้เนาะนะครับ repair ซ่อมแซมฟื้นฟู Re- recycle คือนำไปผลิตชิ้นใหม่เนาะ recovery คื อถนอมรักษา แล้วก็ renewal คือการ เสริมแต่งของเก่า โอเคนะลูก จบ หกสิบเอ็ด สไลด์ ปิดคอร์สนะฮะ
เย้
ใช้มือไง
ไปกินข้าวกันค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
แสงมันเป็นอย่างนั้นนะ
เฮ้ยทำไมใส่แบบเนี้ย
ลงลง
เพราะแสงมันจ้าใช่ไหมคะ เอางี้ ปั๊มไหน
พี่น้
ปั๊มปตทเหรอ ปัญหาทำให้ฉันเติบโต หิวว่าวันนี้กินข้าวกับแตง หืม
กูเด็กเข้าไม่ได้แล้วบ้างมันเนี้ย
เออท่านปืนด้วยนะ
เอ้า หาหัว
เอาเสียงให้เหมือนอุ่นนะ
พี่จ้าพี่จ้าไออุ่นอย่าไปเซเว่น พี่น้ำกินข้าววันนี้อร่อยไหม
ก็อร่อยค่ะ
พี่น้ำแต่เราวันนี้มันวาเลนไทน์นะก็พี่น้ำมีหัวใจจะให้หน่อยอ่ะ ตัวนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะก็คือทางโรงเรียนเราก็คือมีซุ้มด้วย
ใช่ไหม
พี่จ้าเมื่อวานสัญญาอะไรไว้ อย่าเลย
หน่อยอ่ะ
เอานี่เลย
ใครที่เขียนว่าได้นะโลกเนี่ย
ซื้อไปแจกเหรอ ข้าวเรือสุดท้ายแล้วปินเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ราดน้ำเพื่อน เย็นเย็นฟิน
คือเราอะไปแกล้งอีปิ่นนะคะมันเอาน้ำสาดเรา
โอ้นี่หมวก
เอ๊พี่นะ ตอนนี้นะคะ เราก็เรียนเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ เราก็คือจะไปหาอะไรกินแล้วนะคะทุกคน จะได้กลับบ้านแล้ว ดีใจไหมปิน เกิบอยู่ข้างล่างพี่น้ำเอาวันนี้ไปกินอะไรดี ฮะ เออไป ต้องให้แม่เต้เต้เซ็นอีกหนึ่งลายเซ็นอะ
ให้จะตั้มเซ็นให้หนูก็ให้จะตั้ม
เซ็นสองลายเซ็นแล้วนะ
ไปไหนอะพี่
อีกสักลายเซ็นหนึ่งเนาะ แบบช่วยกวาดช่วยกวาดห้องอันนี้
พี่ไปไหน ป๊อปปี้ไปไหน
ต้องให้อาจารย์เซ็น
อยากถูก
Hi teacher ไหนอาจารย์ นี่ไงรูปประพฤติความดี อาจจะเซฟช่วยกันตัด
จะตั้มที่น้องบอกจะให้จะตั้มเซ็นอีกหนึ่งลายเซ็น
มีอะไรเหลือหนึ่งอัน
เพราะของหนูไม่ได้ทำครบทุกช่องนะ
ทำกระทงไงพี่พี
ไม่ใช
สวัส่ดีค่ะอาจารย์ พาดิมน้องมาส่งค่ะ อาจารย์พรุ่งนี้มีเรียนใช่ไหมปิดคอร์สแล้ว
เหลืออันเนี้ย
โจเซฟ
มั่ว จะมาส่ง
อะไรดีเหลือหนึ่งอัน
ลอยกระทงแล้วก็
ไม่ใช่อันนี้ด้านโรงเรียนนะ
นี่ไงกวาดห้องนี้ให้อาจารย์
นี่คือกวาดอะไร
แล้วก็ให้อาจารย์ตั้มเซ็นให้
แล้วก็บวกดิมว่าเขาอาจารย์ตี
เขาเซ็นมาให้แล้วเนี่ย
สามอะไรหรอเขาเซ็นแค่แค่สองนี้
ก็สิลากทั้งสามเลย
จะเรื่องอะไร
เป็นไรไหมถ้าลากสามอ่ะ อันนี้คืออะไรกวาดอะไร นี่คือห้องอะไร
ห้อง
พยาบาลปะ
ห้องนี้เดียว อาจารย์คะนี่คือห้องอะไร
ห้องอเนกประสงค์
อันนี้คือห้องอะไรคะ อาจารย์ก็ไม่รู้ ห้องแนวเหรอ
อะไรนะ มาติดต่องานอะไร
แนว
ไม่เอาแล้วกยศ
อ๋อห้องแนวแนว
เช้านี้น้องเอาดอกไม้มาให้ไหม
ดีมโน้ตโดนหอมแก้มด้วย
ไม่มีเหมือนกัน
ดีโน้ขายหอมแก้มดี ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อย่าบอกนะไอ้ชัก
มา
มาเหรอ ไอ้ดีม ยิ้มแบบภูมิใจวันนี้ไม่ไปล้างหน้าด้วยนะ
เออไม่ล้างหน้าแล้ว
อะไรอาจารย์เฮ้ทุกคนเราจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
กลับบ้านกันดีกว่า
คือเป็นคลิปที่ถ่ายไม่ค่อยจะดีเลยเพราะว่า เดี๋ยวก็ถ่ายแนวตั้งแนวนอนนะคะ คลิปก็จะมาไม่ดีแต่ว่าไปดูใน TikTok ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อะไรคะ
วนน้ำด้านซ้ายขยะด้านขวาค่ะ
คนให้ก่อน
มึงกูทำไงอ่ะ
คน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 มันไม่เย็น
มึงอะไรนะยี่สิบ ในในกระเป๋าเล็กอะ